โสดาบันยากไหม ยากไหมยากนะมาดูคุณสมบัติไหม ยากง่ายต้องดูคุณสมบัติกันก่อนเดี๋ยวเราไปจินตนาการกันเองว่าโอ้ยโสดาบันมันยากนะ บอกถามยากง่ายดูจากอะไรบอกคิดเอาเองค่ะไม่ใช่อย่าคิดเอง ธรรมะผู้เจ้าอย่าคิดเอง มีคำตอบไปหมดไปดูคุณธรรมของความเป็นพระโสดาบันบุคคลนะโสดาบันจะต้องมีคุณธรรมอย่างไรบ้างนะ ผู้เจ้าบอกว่า สารีบุตรเธอรู้ไหมฆราวาสที่นั่งอยู่เนี่ยคนไหนเป็นโสดาบัน นะ ใครรู้บ้าง คนไหนเป็นโสดาบัน วัดอย่างไร พระสารีบุตรก็ทูลให้ผู้เจ้าตอบ นะผู้เจ้าก็บอกว่าโส สารีบุตรดูอย่างนี้ ฆราวาสที่นั่งอยู่เนี่ยถ้าคนไหนนะพ้นจากภัยเวรห้าประการนี่ได้เป็นหนึ่งละ ภัยเวรห้าประการคืออะไรศีลห้า แค่นั้นเองนี่เห็นไหมโยมศีลแปดแล้วนี่เลยแล้วมั้งนี่ใช่ไหม กะดีๆนะนี่นะได้ไปแล้วหนึ่งนะนี่ใช่ไหมสบายๆหมูไหมศีลห้าหมูใช่ไหมหนึ่งวันยังทำได้ทำไมเจ็ดวันเดือนหนึ่งจะทำไม่ได้ใช่ไหม เพราะนั้นรักษาให้ดีศีลห้าได้ไปแล้ว นะอย่างที่สองคืออะไรบอกสารีบุตร เขามี ธรรมะสี่ประการ นะ เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวมีศีลนั้นเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย นี่ สี่อย่างนี้เรียกโสตาปัตติยังคสีองคุณของความเป็นโสดาบันสี่ประการ อืม เลื่อมใสอย่างไร นะ ก็นี่ไงไปดูที่แก้กรรมยังไงบ้างเนี่ยไปวิ่งหานอนในโรงวิ่งทำโน่นทำนี่กันสารพัดใช่ไหมอ่าแต่มีใครมาแก้กรรมอย่างตถาคตบ้างไม่มีเลยใช่ไหมอ่า นี่ยังสงสัยยังเคลือบแคลงว่าตถาคตไม่เก่งจริงนะอาจจะเอ๊ะคนนี้มันคงจะบอกได้เก่งกว่านะอ่าสงสัยความรู้ตรงนี้ผู้เจ้าลืมบอกเอาไว้อย่างนี้ไม่มีนะ นั้นเราถึงถามว่าแก้กรรมนี่ใครรู้จริงพระศาสดารู้จริงนะช่วยเดินตาม การแก้กรรมอย่างพระพุทธเจ้าแล้วเราจะแก้กรรมได้จริงนะไม่ถูกเขาหลอกลวงไปเรื่อยๆ หรือบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหลอกหรอกแต่เขารู้ผิดหรือเขารู้ไม่จริงนะ อันนี้ก็หลากหลายนะแล้วแต่เจตนาของผู้นั้นนะ <coughs> ด้วยสองคุณสมบัตินี้พระองค์บอกว่าถ้าหวังจะพยากรณ์ก็ให้ ผู้นั้นพยากรณ์ตนและตนนั้นแหละว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว นัยยะอื่นมีไหมมี ถามพระสารีบุตรอีกสารีบุตรนะใครกันนะคือโสดาบันคราวนี้พระสารีบุตรตอบ ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์แปดมีชื่ออย่างนั้นมีโคดอย่างนั้นชื่อว่า โสดาบัน ผู้เจ้าฟังแล้ว รับรองไหม รับรองด้วยการทวนคำพูดพระสารีบุตรหมดเลย บอกอ่าตถาคตก็เห็นอย่างนั้นเหมือนกัน ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์แปดมีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นชื่อว่าโสดาบัน เห็นนะบางคราวพระสารีบุตรก็พูดได้ดีได้เก่งผู้เจ้ารับรองบางคราวก็โดนตำหนินะบางคราวคิดมาก็ถูกว่าบ้างอะไรเพราะนั้นในความเป็นสาวกพลาดได้หมดนะ อย่างนี้ยกตัวอย่างให้ดู